เป็นสมมุติฐานที่น่าสนใจมากครับ ถ้าเรามองในมุมของขีดจำกัดมนุษย์ และการทำงานของสมอง การได้รับข้อมูลมหาศาล Massive Data โดยที่เข้าใจทุกอย่างในทันที มีโอกาสสูงมากที่คนคนนั้นจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า psychological breakdown หรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าบ้าไปเลยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมความเข้าใจระดับนั้นอาจทำลายสภาพจิตใจมนุษย์ได้ 1. ภาวะวิกฤตทางศีลธรรม moral overload เมื่อเราเข้าใจความชั่วร้ายทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ และที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ สมองจะรับรู้ถึงความเจ็บปวด ความอยุติธรรมและความโหดร้ายของมนุษย์ในระดับที่ลึกซึ้ง เกินกว่าจะรับไหว การเห็นภาพรวมของความทุกข์ทรมานทั้งโลก อาจทำให้เกิดภาวะไนฮิลิซึม การมองว่าทุกอย่างไร้ค่า หรือสิ้นหวังอย่างรุนแรง สองการสูญเสียตัวตน loss of self ตัวตนของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นจากความทรงจำและประสบการณ์เฉพาะตัว หากคนคนนั้นได้รับข้อมูลของทุกคนและทุกสิ่งเข้าไป ขอบเขตระหว่างฉันกับโลกจะหายไป เขาจะกลายเป็นเพียงภาชนะรองรับข้อมูล จนไม่เหลือบุคลิกภาพเดิม หรือไม่รู้ว่าตัวเองคือใครกันแน่ 3ม ความเบื่อหน่ายขั้นสุด Ultimate Boredom and Apathy ถ้าเข้าใจทุกอย่าง แม้กระทั่งเรื่องไร้สาระความตื่นเต้นในการใช้ชีวิตจะหายไปทันที ไม่มีอะไรให้ค้นหา ไม่มีอะไรให้สงสัย ความลึกลับของชีวิต คือสิ่งที่ขับเคลื่อนมนุษย์ เมื่อทุกอย่างถูกเฉลยออกมาหมดแล้ว สมองอาจเข้าสู่สภาวะ shutdown เพราะไม่มีแรงจูงใจในการอยู่ต่อ 4. กายภาพของสมอง รับไม่ไหว biological constraint แม้ในทางสมมุติฐานจะบอกว่าเข้าใจ แต่สมองมนุษย์มีข้อจำกัดด้านพลังงาน และโครงสร้างประสาท การประมวลผลข้อมูลระดับ infinite ในสมองที่มีขนาดจำกัด อาจทำให้เกิดความร้อนสูงเกินไป หรือเกิดความเสียหายทางระบบประสาทอย่างรุนแรง neurotoxicity มุมมองวิเคราะห์ มากกว่าสภาวะนี้ คล้ายกับแนวคิดเรื่อง The Library of Babel หรือการเข้าถึง Akashic Records ในความเชื่อทางจิตวิญญาณ ซึ่งมักจะเตือนว่าความรู้ที่มากเกินไปโดยไม่มีวุฒิภาวะทางจิตที่แข็งแกร่งพอจะนำไปสู่ความวิปลาส madness สรุป เขาน่าจะไม่ได้แค่บ้าแบบเสียสติทั่วไป แต่อาจจะกลายเป็นผักที่นั่งเหม่อลอย เพราะจมอยู่ในมหาสมุทรข้อมูล หรือไม่ก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้ความรู้สึก cold and logical จนไม่เหลือความเป็นมนุษย์อีกต่อไปครับ คุณคิดว่าถ้าข้อมูลเหล่านั้นมีความลับของจักรวาล รวมอยู่ด้วยมนุษย์ คนนั้นจะเลือกที่จะลืมมันไป หรือจะยอมแลกสติเพื่อที่จะได้รู้ต่อครับ